4 คู่ห้ามตัดออก นะครับ เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ แล้วก็ตัวที่ชอบที่สุดก็คือ 93 และ 91
รถทัวร์มาเลย
รับรถทัวร์หน่อย
ไปรับรถทัวร์กันรับรถทัวร์กันรับรถทัวร์กันนะครับเด้อ เอายินดีต้อนรับทัวร์ด้วยครับเด้อ <laughs> ทัวร์มาแล้วทัวร์มาอีกแล้ว เอาไปจอดไกลเถอะบัดนี้ทัวร์เรา ฮะ โอ้โหจอดตรงนี้ได้เลยนี่เนี่ย แต่ไปรับรถทัวร์เดี๋ยวให้พี่มีไปรับรถทัวร์กับเราดีกว่า ทัวร์มาจากไหนเนาะนี่ รถทัวร์มาจากไหนเนาะไปรับรถทัวร์กันไปรับรถทัวร์กัน ทัวร์ลงทัวร์ลงอีกแล้ว โอ้ไกลหน่อยเนาะ จอดลงข้างหน้าก่อนเข้ามาถอยมาเนาะกี้นี่เนาะ ทัวร์จากโคราช โคราชโคราช มาแล้ว มาระวังรถด้วยลูกมาจากไหนครับลูกนี่ มาจากไหนกัน
โคราชครับ
โคราชเอ๊ะโคราชคนบ้านเอง
มาจากโคราชครับ
จากโคราชวะ
โคราช
โคราชอำเภออะไร
สูงเนิน
สูงเนิน
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง สูงเนินด้วยอำเภอเมืองด้วย ยินดีต้อนรับ ชาวคนบ้านเดียวกันนะครับเด้อ โอ้ยโคราชมีแต่คนงามๆเนาะ <laughs> ผมก็หนุ่มโคราชได้ผมอ่ะ ผมคนสีคิ้ว คนสีคิ้วคนสีคิ้ว ผมนามสกุลจันทึก สูงเนินก็นามสกุลนนสูงเนินเนี่ย มั่งสูงเนินอะไรกันนะ
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ครับผม
เฮ้ยทุกคน
สวัสดียินดีต้อนรับชาวโคราชนะครับเด้อยินดี
ชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ช่องพี่ชื่ออะไรครับ
พี่อ๋อพี่อ๋อ
พี่อ๋อ
พี่อ๋อพี่อ๋อคุณใจ
จ้า
มาครั้งแรกป่ะนี่
มาจากโคราชวังน้ำเขียว
มาเอ้า เอ๊ะมาหลายที่แต่เหรอ
ที่เดียวกันนั่นแหละ
วังน้ำเขียวหรือนนสูงเนินเอาให้เนี่ย
ญาติเยอะ ญาติเยอะ
ญาติเยอะญาติเยอะญาติเยอะ มาเชิญครับเชิญครับโอ้ต้อนรับคนบ้านเดียวกันทั้งหน่อยกันนะ คนโคราชคนโคราชโคราชกันเองนะ มาจากคนครับนี่30นะเรียกจะออก30ซะแล้ววันนี้ ยินดีต้อนรับชาวโคราชนะครับคนจังหวัดเดียวกันนะครับเด้อผมก็อยู่สีคิ้วนะครับเด้อ ผมคนสีคิ้ว ไม่ได้ อ่ะเชิญครับเชิญ อยู่ลาดบัวขาวครับ อยู่ลาดบัวขาว อยู่ลาดบัวขาว อยู่บ้านหนองคุณลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว1/7 หมู่ 4ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาฮะ แปะกันเลยแหละแปะกันเลยแหละแปะ คนสีคิ้วคนสีคิ้วครับ คนสูงเนินโอ้ยคนโคราชหน้าตาดีเถอะเนาะ <laughs> เอ้ยคนโคราชหน้าตาดีจังเลยนะขอบคุณครับเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมครับ <laughs> อ่ะ ยินดีต้อนรับ นะ ได้รีบเลยรีบเลยอาจารย์กำลังลงครับอาจารย์นตี้มาพอดีเลยเชิญครับ โชเฟอร์บ่นี่ <laughs> บ่ทันมัว30 ชีวิตนะครับจากโคราชเอาป้ายทะเบียนนำเด้อ ป้ายทะเบียนโคราช ไปต่อครับ ชาวโคราช ทัวร์ลงอีกแล้วครับ ทัวร์โคราชทัวร์โคราช นี่นะครับเด้อทัวร์จากโคราชป้ายทะเบียนนะครับ176เด้อตัวท้ายครับ ตัวท้าย176เลยครับเด้อเอาไป นู่นครับโอ้วันนี้วันอาทิตย์เนาะ พี่โชเฟอร์บอกว่าไปเที่ยวจากนครพนมมา ก็เลยแวะเนาะพี่เนาะ แวะนะครับแวะไปเที่ยวต่อ โอ้ดูคนนะ
นะครับงวดนี้กับไทยแน่บัดที่นี่ งวดที่เขาดังที่สุดก็คงเป็นงวดที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์ บัดที่นี่ผมจะว่าบอกเขาว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีกเด้อ เที่ยว500,000ว่างวดที่ผมบอกว่า500,000%เห็นป่ะเนี่ยแล้วถึงล้านสาม
โอ้คนแน่นเลย ไปได้ไหมเนาะนี่ครับ
เขาใส่มโนนะครับว่า
ไป ขอทาง อยู่นี่ครับรออยู่นี่แหละครับ ครับรออยู่นี่นะครับรออยู่นี่แหละเด้อคนโคราชรออยู่นี่ก็ได้ครับเด้อ
เนี่ยแล้วก็ยังถึงล้านสาม
คนโคราช ทัวร์โคราชทัวร์โคราชมา
สี่ล่างไหนบอก ในติ๊กต็อกวันนี้เลยงวดต่อมาเราเลยหลุดเนาะ เขาหลุดว่าเขาได้ศูนย์ว่ามีจับตัว อันตื่นเต่ามา
หนุ่มโคราช
เขามาเม่นศูนย์พ่อมึงบอกว่านะ
หนุ่มโคราช ทัวร์จากโคราชมา
เพราะว่าผมไปเบิ่งคลิปเจ้าของเนาะศูนย์มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะแหมเราผมมาบอกไว้ครับเลยเนาะบัดนี้นี่ยังบ่มีศูนย์บาทนี่เปิดเฟซมาได้เลยครับ
ทัวร์ลง เอ้าเจ๊สวัสดีครับ
ศูนย์พ่อมึงบอกว่านะ บักอาจารย์นัตตี้ฮูขี้มานะ
สวัสดีครับผม
โอ้ย แต่ว่าได้โต้ตอบเพิ่นดอกนะครับแต่ว่ากะงวดต่อมาก็คือ16 16วังกี้เขาก็เลยกลับเข้ามาว่าเขาศูนย์คือเก่าแต่เขาผันเจาะบ่แตกศูนย์ตีรางมันเหมือนเป็น1 4
โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยครับ
1 4มันย้อนทูบเรางวดก่อนอีกแล้วก็
ทัวร์ก็ลงอีกต่างหากวันนี้ทัวร์ลงอีก
คนนึกว่าจะ80พวกผมมากันดีใจในคลิปพากันเต้นนึกว่าเลขออก80ตาไล่เห็น90กันนั่งลงคือเก่าแล้วบัดนี้นะครับ มันกับเขาแค่รูดแต่ว่าคือจังหวะแหละซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เนาะงวดเมื่อกี้ก็แล้วแต่ดวงทูกอะไอ้แล้วต้องให้ดีกลับหัวนะผมมีคลิปออกไป ว่า เลขมีเข้ามีหลุดนะครับซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับให้เป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ ตอนนี้โดนหมายเรียกเด้อว่ามีพฤติกรรมใบ้หวยชักชวนเล่นการพนันเด้อที่ผมโดนนะครับ ที่ทางราชบุรีบุญล่ะเพิ่นส่งมาแต่ว่าบอกไว้แล้วว่าบ่ให้เล่นเด้อเนี่ยเพิ่นซื้อเองเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าหน้าที่เพิ่นซื้อเอง <laughs> นะครับซื้อลอตเตอรี่เนาะเราสนับสนุนลอตเตอรี่มันไม่ผิดกฎหมายครับผม ผู้ใดจะซื้อหมองอื่นกันแล้วแต่นะครับก็1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี9วันนี้มาแล้วธูปปู่วันนี้จะยกมือให้เลยงวดก่อนผมยกมืออย่างนี้นะ360ผมก็เลยบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นนี่ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนั้นคนเมืองล้านหกนะครับ น่าจะมีคนใดบ้างแต่ว่าผู้ใดวิ่งศูนย์ดูศูนย์ก็กลับมาก็สถิติถ้านับกันจริงๆเลขรูดเลขวิ่งเรา10 งวดเราหลุดไปแค่งวดหนึ่งคือ1 พฤศจิกายนนะครับ งวดนี้ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ก็จะมี93มี98มี38แล้วก็มี91มี93มี98มี38แล้วก็มี91 4คู่ห้ามตัดออก นะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับแล้วก็ตัวที่ชอบที่สุดก็คือ93และ91ฝันเห็นงูเห็นหยังไปทั่วไปที่มัด ฝันเห็นหอดมูซื้อกุ้งมูนี่เคยเลี้ยงน้ำกันตอน อยู่บ้านเก่าพุ่นล่ะเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่านะมันก็91เนาะก็เลยมาคา91มาแปลฝันมันแปลง่ายเนาะกุ้งเน่านี่เนาะ โอ้มาแหละตัว FC ตัวยง รถแห่กับมาฟ้อนน้ำกันเนี่ยน่ะ
ค่ะ
นะมือแห่กับผมเห็นหลายคนอยู่เฮามาน้ำกันหลายอยู่คือแม่เรากับมามือแห่มือนั่นแม่เราเอาเงินถวายทำบุญน้ำ50,000 บาทก็เลยถามเราว่า แม่ทำไมได้ถวายเยอะจังแม่ถูกล้านกว่าบาท
วันนี้ก็จะ
งวดเมื่อกี้ไม่คืนเขาเนาะแม่เนาะ
วันนี้ก็จะอีกนะวันนี้ก็อีก30,000แล้วเนี่ย
ไม่คืนเนาะยังมี ยังเหลือเนาะเราได้จากงวดก่อนหน้านั้นเนาะ 02แม่ทันไหม
ยัง ไม่ได้คุยก็ว่าให้30,000